สวัสดีครับ พบกับวิดีโอนำเสนอโครงงาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาไฟฟ้ากำลัง มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ โครงงานเรื่องชุดควบคุมความชื้นและอุณหภูมิ สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มควบคุมความชื้นและอุณหภูมิ มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนนะครับ สวัสดีครับ ผมนาย pakorn assawinwong ครับ
สวัสดีครับ ผมนายนักเรียนอยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติคม ชุ่มคุณปิ่นครับ
สวัสดีครับ ผมนายราชศักดิ์ แสงทองครับ
สวัสดีครับ ผมนายภัคราวุฒิ สิทธิชัยครับ
สำหรับหัวข้อการนำเสนอ ข้อที่ หนึ่ง ที่มาของโครงงาน ข้อที่ สอง โครงสร้างและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้งาน ข้อที่ สาม หลักการทำงาน ข้อที่ สี่ ขั้นตอนการใช้งาน ข้อที่ ห้า การสรุปผล ในหัวข้อที่ หนึ่ง ที่มาของโครงงาน
ที่มาของโครงงานนี้ เนื่องจากความชื้นและอุณหภูมิของดิน มีความสำคัญมากต่อการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งการควบคุมความชื้นของดิน ให้ได้ให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช ในแต่ละชนิดสามารถทำได้ด้วยการใช้เซ็นเซอร์เข้ามาตรวจวัด สรุปแล้วทางกลุ่มจึงมีไอเดียจัดสร้างชุดควบคุมความชื้นและอุณหภูมิ โดยต้องการนำความรู้เรื่องระบบไมโครคอนโทรลเลอร์มาใช้อย่างเป็นประโยชน์ในเรื่องนี้ได้ครับ
ครับสำหรับโครงสร้าง อันนี้ก็จะทำด้วยแผ่นพลาสวูดนะครับ หนา สี่ มิล ความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แบ่งช่องช่องละ เจ็ดสิบสำหรับสองสองช่องตู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นฉากสังกะสีเพื่อทำการเก็บขอบ นี่ก็จะเป็นกล่องชุด control ครับ นี่สำหรับยึด power supply สองตัว สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์ครับ มีเบรกเกอร์ แล้วก็โครงสร้างด้านในเป็นท่อ พี วี ซี สี่หุ่นครับ ตรงนี้ หกสิบ ครับ อันนี้ก็ เจ็ดสิบ ทุกด้านเลยครับ
สำหรับอุปกรณ์ controller จะมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ดังนี้
หนึ่ง อี เอส พี แปดสองหกหก ใช้งานเป็น controller และส่งข้อมูลไปยังระบบคลาวด์ สอง ดี เอช ที สองสอง เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นสัมพันธ์ภายในชุดควบคุมความชื้นและอุณหภูมิ สาม Switching Power ใช้ในการแปลงแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เปลี่ยนเป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ และ ห้า โวลต์ ให้กับวงจรเซ็นเซอร์และ controller
อุปกรณ์ตัวที่ สี่ รีเลย์ ห้า โวลต์ และรีเลย์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ใช้จำนวน สอง ชุด รีเลย์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ใช้กับระบบฮีเตอร์ สิบสอง โวลต์ พัดลม สิบสอง โวลต์ เพื่อระบายอากาศ รีเลย์ ห้า โวลต์ ใช้กับอุปกรณ์ อี เอส ดี เอส ที ยี่สิบสอง และพัดลม ห้า โวลต์ จำนวน สอง ตัว และโมดูลสร้างความชื้นจำนวน สอง ชุด อุปกรณ์ตัวที่ ห้า Humidify เครื่องทำความชื้น อุปกรณ์ตัวที่ หก ฮีเตอร์ ใช้แรงดันการทำงาน สิบสอง โวลต์ พัดลมระบายอากาศ ขนาด สิบสอง โวลต์ ดี ซี และพัดลมระบายอากาศ ห้า โวลต์ ดี ซี จำนวน สอง ตัว ครับในส่วนของสวิตช์นะครับ ก็จะประกอบด้วยสวิตช์ control พัดลม ระบายความร้อนนะครับ ข้างบนข้างล่างชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ แล้วก็สวิตช์ control ตัวปล่อยความชื้นนะครับ มี สอง ตัวนะครับ ก็จะมีชั้นบนชั้นล่างนะครับ แล้วก็สวิตช์ control การปล่อยความร้อนนะครับ แล้วก็พัดลมการเร่งระบายความร้อนนะครับผม ผมสั่งงานฮีเตอร์ทำงานนะครับ พร้อมกับพัดลมเร่งความร้อนนะครับผม การเปิดแล้วก็ลองปิดนะครับ เพื่อที่จะสาธิตให้ดูก่อนเริ่ม manual นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าสวิตช์นะครับที่เราสั่งงานไปนะครับ ก็คือปุ่มที่ on อยู่นะครับ จะเป็นชุดปล่อยความชื้นนะครับ ทางด้านช่องที่หนึ่งนะครับ คือด้านบนนะครับ ซึ่งทางส่วนต่อไปนะครับ ผมจะลองเลื่อนสไลด์สวิตช์นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าอุณหภูมิที่เราต้องการให้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะแสดงโชว์ในรูปวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็พร้อมบอกค่าอุณหภูมิ แล้วก็ความชื้นที่เราได้ตั้งค่าไว้เพื่อที่จะเป็น auto ในการสาธิตต่อไปครับ ครับ ในส่วนที่เราปรับค่าตามต้องการนะครับ ในแบบ auto เมื่อโมดูลทำความชื้นทำงานตามค่าที่เราตั้งไว้นะครับ ดี เอส ที ยี่สิบสอง จะทำการเก็บค่า แล้วก็ไปประมวลผลในโมดูล อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ เพื่อที่จะประมวลผลในระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ แล้วก็สั่งหยุดการทำงานของโมดูลความชื้นนะครับ โดยอัตโนมัติครับผม หากกรณีในการสาธิตแบบ auto และเลื่อนสวิตช์อุณหภูมิไปที่ค่าที่เราต้องการนะครับ ตัวฮีเตอร์และพัดลมจะทำงานครับ เมื่อกดสวิตช์ทำความชื้นนะครับ โมดูลทำความชื้นก็จะเริ่มทำงานนะครับ พอโมดูลทำความชื้นทำงานครับผม ดี เอส ที ยี่สิบสอง ก็จะจับค่านะครับ แล้วก็เก็บบันทึกผลไว้นะครับทำงานแบบ manual ครับผม ซึ่งเปิดการทำงานโดยโดยใช้งานโมดูลความชื้นนะครับ จึงเห็นได้ว่าการทำงานแบบ auto นะครับ เมื่อกดสวิตช์โมดูลความชื้นได้ทำงานทันทีครับผม และเราจะมาดูกันนะครับว่าความชื้นที่ได้เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ที่ ยี่สิบห้า องศาและความชื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้อุณหภูมิและความชื้นเป็นไปค่าไว้พร้อมด้วยอุปกรณ์ต่างๆ จะตัดการทำงานออกไปโดยอัตโนมัตินะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นะครับ มีชุดโมดูลความชื้นเริ่มทำงานแล้วนะครับ แสดงว่าความชื้นที่เราตั้งค่าไว้ ยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่เราต้องการนะครับ พร้อมกับพัดลมและฮีเตอร์อยู่ทำงานนะครับ สังเกตได้นะครับ คือพัดลม พัดลมระบายความร้อนเริ่มทำงานนะครับ แสดงว่าอุณหภูมิในห้องอาจจะสูงเกินไปครับ ซึ่งตอนนี้กำลังเร่งระบายความร้อนให้อยู่ใน ยี่สิบห้า องศาครับผมคลิปจะโฟกัสอยู่ที่พัดลมตัวนี้นะครับ ว่าถ้าหากพัดลมตัดการทำงานไปก็แสดงว่าอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะมาดูผลทดสอบกันนะครับ ว่าอุณหภูมิและความชื้นจะมีค่าตรงตามที่เราตั้งค่าไว้ไหมครับ สรุปผลการทดลอง ค่าที่ได้จาก ไลน์ Noti และ Google Sheet แสดงให้เห็นถึงการทำงานของชุดควบคุมความชื้นและอุณหภูมิที่สามารถทำงานได้ตามความต้องการ ความชื้นและอุณหภูมิที่ตั้งค่าไว้ครับ และการทำงานต่างๆของระบบควบคุมความชื้นและอุณหภูมิ ได้ทำงานตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับ ในหัวข้อที่ ห้า การสรุปผลการทดลอง จากข้อยืนยันนะครับ จากข้อมูลใน Data Google Sheet นะครับ พร้อมกับข้อความใน ไลน์ Notification นะครับ ซึ่งแจ้งเตือนมาว่าค่าความชื้นและค่าอุณหภูมิเป็นไปตามกำหนดครับ